สวัสดีครับ คำไทยในภาษาเขมรวันนี้ ขอเสนอคำว่า มโหรี ในเพจภาษาไทยในภาษาเขมร แจ้งว่าคำนี้เขมรรับมาจากภาษาไทย คำที่มาจากภาษาไทย จะสังเกตเห็นตัวอักษรสอเสือ หมายถึง เสียม ไว้ด้วย วงมโหรี เกิดจากการประสมกันระหว่างหนึ่ง วงบรรเลงพิณ โบราณเรียกการขับร้องเป็นลำนำ พร้อมกับการดีดพิณน้ำเต้า ในคนคนเดียว แต่มีสองลำนำขึ้นไป ประสานเสียงกันว่า วง และสองวงขับไม้ ผู้สีซอสามสายเป็นลำนำ ร่วมกับผู้ไกวบัณเฑาะว์เกิดขึ้นครั้งแรก ไม่น้อยกว่าสมัยกรุงสุโขทัย ภายหลังจึงผสมเครื่องดนตรีเพิ่มมากขึ้นโดยลำดับ เป็นวงมโหรีเครื่อง4 6 และผสมเครื่องดนตรีวงปี่พาทย์ตามวิวัฒนาของวงปี่พาทย์เครื่องคู่ และเครื่องใหญ่แต่มีระเบียบวิธีที่เป็นข้อยึดถือเสมอมา คือกำหนดให้ซอสามสาย และการขับร้องเป็นประธาน และยึดบันไดเสียง กลุ่มเสียงระดับเพียงอ ร่วมกับเน้นลักษณะการขับกล่อม เป็นสำคัญ แม้เมื่อผสมด้วยเครื่องปี่พาทย์ตามยุคต่างๆ ก็ดี ดุริยางคศิลปินมักจะสร้างสรรค์ให้เครื่องปี่พาทย์ปรับเข้าหาเครื่องสาย และใช้โทน รมนา ในการกำกับจังหวะ เนื่องจากเป็นวงประเภทการขับกล่อม เพื่อสุนทรี ด้วยการปรับขนาดเครื่องดนตรีให้เล็กลง เพื่อให้เสียงกลมกลืนกันกับเครื่องสาย และกำหนดให้เสียงลูกยอดของระนาดเอก จะพอดีกับเสียงนิ้วก้อย สายเอก ของซอด้วง ตลอดจนเมื่อขนาดของเครื่องดนตรีปี่พาทย์เล็กลง จะใช้ไม้นวมบรรเลง วงมโหรีเครื่องสี่เกิดจากการผสมกันระหว่างการบรรเลงพิณและการขับไม้ ปรากฏครั้งแรกในสมัยอยุธยา มีเครื่องดนตรีสี่ชนิด ดังนี้ โทน ซอสามสาย กระจับปี่ กรับพวง ผู้ขับร้องเป็นผู้ตี วงมโหรีเครื่องหกลักษณะคล้ายวงมโหรีเครื่องสี่แต่ได้เพิ่มเครื่องดนตรีอีกสองอย่าง คือรมนา ขลุ่ยเพียงอ และใช้ฉิ่ง แทนกรับพวง วงมโหรีเครื่องคู่ เหมือนกับวงมโหรีเครื่องเล็ก แต่ได้เพิ่มระนาดทุ้ม ฆ้องวงเล็ก ขลุ่ยหลิบ ซอด้วง ซออู้จะเข้ และซอสามสายหลิบ ขลุ่ยเพียงอ อย่างละหนึ่ง เครื่องดนตรีที่ใช้ในวงมโหรีเครื่องคู่ได้แก่ ซอสามสายหนึ่ง ซอสามสายหลิบหนึ่ง ซอด้วงสอง ซออู้2จะเข้2ขลุ่ยเพียงอ1ขลุ่ยลึก1ระนาดเอก มโหรี1ระนาดทุ้ม มโหรี1ฆ้องกลาง1ฆ้องเล็ก1ชิง ฉาบ กรับพวง โมง โทน รมนา โอกาสที่ใช้บรรเลงขับกล่อมเพื่อความรื่นรมและงานมงคลเป็นหลัก เนื่องจากการเตรียมวงมโหรีนั้น ยากกว่าการเตรียมวงปี่พาทย์และวงเครื่องสาย จึงจะสามารถพบได้ในงานมงคล หรืองานแสดงมหรสพที่มีขนาดใหญ่เท่านั้น ในงานทั่วๆไป จึงสามารถพบเห็นวงเครื่องสาย และวงปี่พาทย์มากกว่า คำว่า มโหรี คำภาษาไทยนี้ถูกนำไปใช้ในภาษาเขมรในความหมายเดียวกัน ดังรูปภาพที่นำมาให้ดู ผมนำเพลงมโหรีพื้นบ้านอีสานใต้ ชื่อ เพลงกลอม เป็นการเล่นดนตรีของชาวบุรีรัมย์มาให้ฟัง ที่นี่เล่นดนตรีและมีวงมโหรีนับพันปีมาแล้ว วันนี้เสนอคำว่า มโหรี เป็นคำภาษาไทยที่เขมรนำไปใช้นำมาเล่าให้ฟัง วันนี้เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ จะนำเสนอคำไทยในภาษาเขมรคำอื่นๆ อีกต่อไป วันนี้ สวัสดีครับ